นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ชาวบ้านในชุมชนเครือวันและใกล้เคียงตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังนำข้าวสากซึ่งห่อเป็นลักษณะกระทงด้วยใบตองไปแขวนไว้ตามต้นไม้และก็วางไว้ตามที่ต่างๆโดยรอบบริเวณวัดเครือวันสุทธาวาสหรือวัดบ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพร้อมทั้งเรียกชื่อญาติมิตรบรรพบุรุษและผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคยที่ได้ล่วงลับไปแล้วให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลและข้าวปลาอาหารที่จัดเตรียมไว้ในประเพณีงานบุญข้าวสากหรือว่าบุญเดือนสิบตามฮีตสิบสองของสิบสี่ที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาของชาวอีสานนอกจากนี้ยังได้นำข้าวสากไปเลี้ยงตาแหกที่นาของตนเพื่อที่จะให้ตาแหกนั้นรักษานาและให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์สะท้อนวิถีการดำเนินชีวิตความเชื่อตามประเพณีที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนของชาวอีสานซึ่งบรรยากาศในวันนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักเนื่องจากถือเป็นบุญใหญ่ตามประเพณีในการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วของชาวอีสานโดยชาวบ้านที่นำข้าวปลาอาหารร่วมทำบุญข้าวสากที่วัดบ้านค้อในวันนี้ได้กล่าวว่าเป็นบุญใหญ่ที่สำคัญที่ต้องทำเป็นประจำทุกปีเพื่อให้บรรพบุรุษและญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้วได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลและข้าวปลาอาหารที่ได้จัดเตรียมไว้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะลุกขึ้นมาทำอาหารเพื่อที่จะมาร่วมทำบุญข้าวสากตั้งแต่กลางดึกโดยเน้นอาหารที่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วชอบทานในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่และเมื่อได้มาทำบุญแล้วก็รู้สึกดีใจสบายใจครับ
เอิ้นหาเพิ่นแล้วบ่เอิ้นบอกเพิ่นมาแล้วบ่
มาแล้วจ้ากามาก็เดาดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นเอาบ่หรือว่าพาเพิ่นเอิ้นให้
จ้า ไอ้เอ้ยเองจ้า
อ๋อเอิ้นเอาเองแสดงว่าแสดงว่าเพิ่นมาถ่ายแล้วบ่เนาะ
จ้า จ้าถ่ายแล้วเอาตาถ่ายแล้ว
อืม อืมครับครับครับผู้ผู้ใดนะครับเอาให้ผู้ใดแน่มื้อนี้
จ้า จ้า พอยังรู้เรื่องอะไรบุญยังไงล่ะ อัน ผู้ผู้ละนั้นใครละนั้น
อืม
หอมจันทร์โคตรถนอมอะไรถนอมยังไงล่ะหนอมยังไงล่ะ
อืม อืมครับ
สมจิตยังไงล่ะ
หลายคนหลายคน
จ้าหลายคน
หลายคนเฮ็ดเฮ็ดหยังมาสู่เพิ่นนะเฮ็ดหยังมาให้เพิ่นนะ
ชื่อใช้ไม้ข้ามี แค่ข้าวต้มขนมจ้า นี่ได้กินห่อขอไรขอเย่จ้า
อืม บ่แม่นตื่นแต่หกทุ่มตีหนึ่งพุ่นติเฮ็ด
ที่เล็กที่สามจ้า
แต่ตีสามอ๋อมาเฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะครับครับครับโอ้ครับครับมีมีความสุขบ่ครับได้ได้เฮ็ดเฮ็ดหา
จ้า จ้าช่วยกิน จ้า จ้า ความสุขความเจริญจ้าแม่นไม่พ่อให้แม่กินจ้า
อ๋อ ครับครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้า จ้า
มีหยังย้ายใหญ่แนว
หลายแนวมีหมากพลูบุหรี่
อืม
อ่ามีปิ้งปลาปิ้งกบตำแจ่ว
อืม
ตามประเพณีเพิ่นล่ะมีปัจจอกปัจจัยถวาย
ครับเฮ็ดเองเหมือนบ่ยาย
จ้า
ครับครับมื้อนี้มากับไผครับ
มื้อนี้มาผู้เดียวจ้า
ผมมาผู้เดียวครับครับเฮ็ดบุญให้ไผครับนี่เฮ็ดบุญหาไผ
เฮ็ดบุญหาตา หายาย หาพ่อหาแม่หาสามี
อืม
หาน้อง
ครับครับ
และเจ้ากรรมนายเวร
อืมมาสู่ปีเลยบ่ครับบุญข้าวสากนี่ขาดบ่ได้เลยบ่ครับ
ทุกปีจ้า ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
อืมสำคัญครับสำคัญครับเดี๋ยวเสร็จนี่สิไปใหญ่น้ำน้ำไห้น้ำหน้าน้ำบ่น้ำน้ำ
จ้าจ้า อันนี้สิไปลงไปใส่หน้าจ้า
อ๋อไปใส่หน้าน้ำเนาะไอ้พี่ตาแหกน้ำเนาะ
ค่ะ จ้า
อ๋อครับครับ
เพิ่นกินน้ำในหน้าในหัวในสวนไปสละ
ครับครับครับ จังไหนจังไหนเออผู้เฒ่าที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเพิ่นมาฝันมาหยังบ่มามาหาบ่ครับเมื่อคืนนี่
บ่จ้า
อ๋อแสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะพอเฮ็ดเฮ็ดบุญให้เพิ่นตลอด
จ้า จ้าเฮ็ดให้เพิ่นตลอด
อ๋อครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ